นะคะก็วลัยพักตร์ชุมทองนะคะก็จบปริญญาตรีจิตวิทยาคลินิกนะคะจากมรามคำแหงกรุงเทพนะคะแล้วก็ เรียนหลักสูตรเจ็ดปีนะคะก็จะส่งการบ้านนะคะก็ ครบ ครบเคารพมิตรดีก็เปิดฟังซูมนะคะของอาจารย์หมอเขียวทุกวันนะคะแล้วก็เรื่องของอริยศีลนะคะก็ตอนนี้ก็เลิกทานเนื้อสัตว์ได้แล้วแต่ว่ายังมีกินไข่บ้าง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็การทำสมดุลร้อนเย็นตอนนี้ก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของน้ำสมุนไพรนะคะแล้วก็การการพึ่งตนตอนนี้ก็ปลูกผักสวนครัวทานเองพวกมะเขือนะคะพริกแมงลักกะเพราผักชายานะคะแต่ว่าก็ยังมี ที่บ้านตอนนี้จะมีหอยทากเยอะมากค่ะน่าจะเป็นร้อยตัว นะคะก็แล้วก็มีแมลงมากินมะเขือก็ใช้วิธีการฉีดน้ำส้มควันไม้นะคะช่วยได้ก็เอาเท่าที่เหลือ <laughs> นะคะแล้วก็การแบ่งปันตอนนี้ตอนนี้ที่บ้านก็จะมีกล้วยหอมเขียวนะคะเยอะเยอะมากนะคะก็เอาไปแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ค่ะก็ส่งการบ้านแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
กระชับดีค่ะ คุณวลัยพักตร์นี่จบหัวข้อสรุปความนะคะ ค่ะ ส่งการบ้านครบครอบคลุมนะคะ อนุโมทนาด้วยค่ะ เชิญท่านต่อไปนะคะ คุณรา